น้ำจากตำบลนากลางนะครับที่ไหล ข้ามถนนมิตรภาพนะครับสายน้ำนี้จะไหลลงที่ ตำบลกุจิกนะครับทุ่งโนนตะโกเนาะ ซึ่งแต่ก่อนนะครับ ยังไม่มีทางวงแหวนนะครับก็จะ ระบายน้ำได้เยอะนะครับ แต่ตอนนี้มีทางวงแหวนแล้วก็การระบายน้ำก็ ค่อนข้างจะ ไหลได้ช้านะครับก็ฝั่งทางนู้นก็จะติดกับลำตะคอง แล้วก็น้ำมาจาก โค้งยางด้วยนะครับจะรวมที่ทุ่งแห่งนี้นะครับนี่น้ำกำลังลงนะครับที่ไหลมาจาก ตำบลนากลางนะครับ มีรถย้อนสอนด้วย ทุ่งขนาดใหญ่เลยนะครับสำหรับพื้นที่โนนตะโกนะครับที่รับน้ำนะครับของตำบลกุจิกนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ น้ำกำลังไหลลงมาเลยนะครับตอนนี้ ชาวไร่เขาก็ปรับสภาพนะครับ ก็คือไม่ทำนานะครับ ในช่วงนี้ก็คือทำให้เร็วขึ้นและเก็บเกี่ยวเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ มวลน้ำมหาศาลเลยนะครับ ที่ทุ่งนนตะโกแห่งนี้เนาะ ทางนู้นก็ไหลมาจากบ้านตำบลนากลางนะครับ ส่วนตรงนู้นก็ไหลมาจากตำบลโค้งยางครับ ก็เป็นที่รับน้ำของอำเภอสูงเนินนั่นเองครับ แต่อยู่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ ในช่วงเดือนกันยาตุลาต่อไปนี้นะครับ ก็จะให้ดูปริมาณน้ำนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะเลยปีนี้นะครับ มาเร็วด้วยนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เป็นคลองนะครับเป็นคลอง ตอนนี้ น้ำเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัดไปนนตะโกได้นะครับ ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับ รถเขาไม่ให้ผ่านแล้ว บ้านเรือนก็ลึกแล้ว โปรดระมัดระวังรถสวนทางด้วยนะครับ เป็นไงหนุ่มๆรถไปแล้วไม่ได้เลยใช่ไหม น้ำลึกแล้วใช่ไหม
ไปไม่ได้แล้วครับ
ไปไม่ได้แล้วเนาะ ลึกไหมตอนนู้นลึกไหมลึกมากเลยใช่ไหม เป็นไงสนุกไหมเล่นน้ำ
ที่นี่รถไถก็โตกับ
รถไถก็ยังลงใช่ไหม แต่ก่อนตรงนี้เป็นคลองนะครับสำหรับ
ที่นี่รถไถโต๊ะ
นนตะโกตรงนี้นะครับ
ตรงนู้นนะครับ
เนี่ยรถไถยังไปไม่รอดใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอสูงเนินนะครับ อะไรนะทะเลสูงเนินใช่ไหม ต่อไปจะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงความเจริญขึ้นนะครับ มีทางวงแหวน แล้วก็การสร้างรถไฟทางเร็วคู่นะครับ ทางด่วนเนาะทางรถไฟความเร็วสูงนั่นเอง ตรงนี้แต่ก่อนเป็นร่องน้ำนะครับ แต่ก่อนเป็นคลองใหญ่ใช่ไหมตรงนี้เป็นคลองใหญ่ใช่ไหม แล้วเขายุบเป็นเหลือน้อยลงใช่ไหม ระวังนะระวังน้ำพัดนะเพราะเป็นท่อเดี๋ยวอันตราย มาจากไหนกันเนี่ย
อันนี้ใช้เพจสูงเนินบ้านฉันครับ
ใช่ครับผม เคยดูไหม
เคยครับ
ไหนดูหน้าหน่อยโอ้นี่ FC ครับเพจสูงเนินบ้านฉันครับ ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับแต่ก่อนรถไปได้นะครับห้ามผ่านนะครับตรงนี้บ้านฉันครับอยู่ที่ทาง วงแหวนนะครับที่จะตัดไปบ้านโนนตะโกตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำค่อนข้างสูงเลยนะครับแล้วก็ไหลแรงด้วยนะครับโปรดระมัดระวังนะครับห้ามผ่านเลยเด็ดขาดนะครับ
รถไถจม
ตอนนี้รถไถลงเลยใช่ไหมโอ้โหเป็นความสนุกของเด็กๆเลย
อันนี้ รถไถโต๊ะข้างทางครับ
โต๊ะกลางทางเลยเนี่ย โอ้รถไถก็ยังไปไม่ได้นะครับเยอะว่าแต่รถยนต์เลย น้ำเยอะมากนะครับปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะครับ
วันนึงไปคนเดียวอะมา
เล่น รถไม่ผ่านไม่ได้นะครับตอนนี้รถผ่านไม่ได้ห้ามผ่านโดยเด็ดขาดนะครับ โอ้นี่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของสูงเนินก็ว่าได้นะครับ ทำไงได้นะ ปรับเปลี่ยนความทุกข์เป็นความสุขก็เลย มันค่อนข้างยากนะจะพูดถึงชาวเกษตรกร ที่มีน้ำเยอะๆขนาดนี้นะครับ แต่ชาวกุจิกเขาก็ปรับเปลี่ยนนะครับคือเขาจะทำนาเร็วขึ้นเขาจะเกี่ยวกันเดือนที่ผ่านมานะครับเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรข้าวนั่นเองครับก็เกี่ยวเร็วขึ้นนะครับ ก็ได้รับผลกระทบ น้อยลงนะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนให้อยู่ได้กับความเจริญของบ้านเมืองเรานะครับ มันมีทางกั้นก็คือรถไฟ ความเร็วสูงแล้วก็มีทางวงแหวนนี่เองครับ น้ำเยอะมากนะครับน้ำเยอะมากจริงๆครับ บ้านเนี่ยท่วมแล้ว ที่มองเห็นนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูทางโค้งยางกันด้วยเพราะว่ารถผ่านทางนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำสายนี้เป็น จุดศูนย์รวมของน้ำนะครับ ฝั่งทางนู้นก็ไหลมาจากตำบลนากลางนะครับ ฝั่งนี้ก็มาจากโค้งยางนะครับแล้วก็มีทางจาก เป็นที่รวมของกุจิกเองด้วยนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นบึงขนาดใหญ่เลยระหว่างเดือนตุลาพฤศจิกายนนี่นะครับ นี่น้องๆก็สนุกกันเลยนะครับเล่นน้ำกันระมัดระวังด้วยลูกนะระวังน้ำพัดลงท่อนะ อันตรายนะน้ำมันแรงมาก เล่นกันดูเพื่อนด้วยนะเพื่อนให้ครบด้วยนะมากี่คนนะนับให้ครบด้วย
มาสามคนครับ
<laughs> บ้านอยู่ไหนเนี่ย
กูจี้ครับ
พี่ครับ
แล้วมาไงกันมาทางไหน
ปั่นจักรยานมาเลยครับ
เดินมาครับ
มาทางไหน
เต็มเนี่ย
อ๋อเส้นนี้จะเดินมาใช่ไหมปั่นไม่ได้แล้วใช่ไหม
ครับ
ใส่มาครับ
ใส่มาอ๋อโอ้
จริงเอาครับเอาครับเอา
ไม่เอา
ไอ้เจ๊ครับ
ระมัดระวังด้วย
กูขับขึ้น
ไอ้ยิงไปแล้วเราไปกระโดดเล่น
ครับสูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่ บ้านโนนตะโกตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับหมู่ที่6ครับ ดูสถานการณ์น้ำตอนนี้ วิกฤตนะครับ น้ำไหลช่องทางเล็กลงนะครับแต่ก่อนมันเป็นคลองนะ ก็จะไหลไปลงที่ โคกกวดนะครับ หนองว่านั่นเองนะครับตอนนี้ก็ระบายได้ค่อนข้างช้านะครับน้ำก็ท่วมเต็มท้องไร่ท้องนาแล้วนะครับ